ก็ก่อนจะไปเริ่มคลิปแล้วก่อนจะไปดูคลิปนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมชื่อแอนอยากวิ่งแล้วก่อนที่จะไปดูคลิปนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วย นะซึ่งมาบอกไว้ก่อนอ่ะแต่ก่อนอื่นไปรับชม intro กันได้เลยยูฮู เกม ก็กลับสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ผมเชนแอนยาเกมมิ่งแล้ววันนี้เราก็อยู่ในช่วง รีวิว mod โอ้ย ทำไมมันหันไวจัง ช่างมัน วันนี้ก็อยู่ในช่วงรีวิว mod อีกแล้ว ซึ่งผมลืมเตรียมของไปหมดเลย คือแบบเราจะมารีวิวสดๆนะ เราจะมารีวิวสดๆนั่นแหละ ก็ mod ที่ผมจะมารีวิว <laughs> mod ที่ผมจะมารีวิวนี้นะ ก็จะมีอยู่3อย่างหลักๆเลย นั่นเอง นะ หนูขอหาก่อนมีอะไรบ้าง อ่ะอันดับแรกก็คือการดูไข่ monster เนี่ยเห็นไหมมันจะดูง่ายขึ้นนะครับ เนี่ย คือมันสามารถเสกออกมาแบบผมยกตัวอย่างแค่บางตัวนะ ก็จะมี ไก่อะ chicken creeper อะไรอีก axolotl นะ แล้วก็ตัวหลักอีกตัวหนึ่งก็คือซอมบี้นั่นเอง โอเค mod แรกก็จะเป็นการดูไข่ monster ที่ง่ายขึ้นนะ ส่วน mod ที่สองเนี่ย นี่คือ mod ท่าทางนะ มันจะเป็นท่าทางของเราแต่ละ monster แต่ละอย่างนะ ซึ่งบางตัวเนี่ยมันก็ไม่มีท่าทาง บางตัวก็มีท่าทาง ไก่เห็นไหมไม่มีท่าทาง creeper ซอมบี้มีท่าทาง axolotl ไม่มีท่าทาง นะ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาทัวร์หน่อย ว่าตรงไหนมีท่าทางบ้างนะ ที่เห็นชัดเลยเนี่ยก็จะเป็น creeper ที่เกิดเยอะเนาะ skeleton ก็ไม่มีท่าทางนะ นี่
ก็เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยก็ยอมรับว่าคนในครอบครัวของปวีกรเองทุกคนก็เสียใจรวมทั้งตัวเขาด้วยค่ะ
แล้วหนึ่ง ผมทิ้งของจนของมันเยอะเกิน เอออย่าลืมนะ รอเสาร์อาทิตย์จะมีมาคาเอ้ย
ไปช่วยงานจราจรก็
Mini World Series พูดผิด
มี รุ่นพี่เขานะ
นะ Mini World Series ผมจะเล่นกับเพื่อนนะ
มา แล้วก็ไปอยู่
ผมจะไม่บอกว่าใครแล้วกัน
ทำงานราชการ มาช่วยตอนแรก
นั่นแหละ
ก็รู้นะว่าเบื้องต้นนะก็รู้ว่า
แต่บางคนก็น่าจะรู้แล้วนะถ้าแบบ
ไม่ผู้กำกับ
คุยกันในไลน์
แต่
<laughs> นะผมคุยกันในไลน์เพื่อนๆแป๊บนึงมันมีสองแล้วใช่ไหม
ไม่แน่ใจว่า พอมาดูก็จำได้ อะไร รู้
แล้วก็เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนว่าผมใส่อะไรไปอีกนะ
แต่ก็ไม่แน่ใจว่า
ลื ม
พอไปอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ลืม
ไม่รู้เขา
ด้วยสถานการณ์อะไร
เออสถานการณ์อาจจะเป็นอย่างนั้น
ใช่ปะวะใส่มา 3ปะ
ตอนแรก ตอนแรกก็รู้นะว่าเบื้องต้นนะรู้ว่าไปขับรถให้โรงพัก
ขอดูก่อน ผมใส่อะไรมาบ้าง
รู้นะ
อ๋อ
แต่ผมไม่แน่ใจว่า
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่เป็นการที่สามารถแบบ
พอมาดูก็จำได้
มีประโยชน์มากๆนะเกี่ยวกับเหล่าอาหารนั่นเองนะ
เออ ไม่รู้
เนี่ยมันจะบอกนะว่าแบบอันนี้มันได้อาหารกี่หลอด นะแล้วก็สามารถแบบบอกคุณค่าทางอาหารโอ้
ขอความเป็นธรรม
เค้ก ให้หลอดอาหารโคตรเยอะ ว้าว ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าผมไม่ค่อยได้กินเค้ก
ก็
ตอนแรกก็นึกว่าเอาไปเพิ่มเลือด
ในเกี่ยวกับตำรวจนะ ก็ผู้บังคับบัญชาสั่งแบบ
แล้วก็ ไม่นะอยู่ไหนนะ
คือเรายังไม่ตัดคำสั่งอะไรแต่ว่าเขาอาจจะแยกแยะไม่ออกว่า
ดึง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 
คำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายกับไม่ชอบด้วยกฎหมายเป็นยังไง
ดึงดึงดึง
แต่ว่าเบื้องต้นแก้ไม่ได้
วันนี้ที่พูดน่าเสียใจนะฮะลูกน้องเนี่ยอาจจะยังเขาเรียกเป็นตำรวจหนุ่มถูกไหมฮะแยกไม่ออกว่าคำสั่งชอบด้วยกฎหมายกับไม่ชอบด้วยกฎหมาย
แป๊บแป๊บแป๊บ แล้วก็พวกที่แบบมี skill อะไรอย่างเงี้ย นะพวกอาหารมันดูแต่อาหารได้อย่างเดียวนะทุกคน
ซึ่งตำรวจวันนี้ก็ได้มีโอกาส พูดคุย
อยู่ในโซนนี้แหละ
กับในส่วนของผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างนักกฎหมายเองก็บอกเอาจริงมันก็มีสิทธิปฏิเสธนะอย่างคุณสุพนัทเองที่เป็นตำรวจก็บอกว่า
อันนี้อ๋อ อันนี้นะเช่นแอปเปิลทอง enchant เห็นไหมมันก็จะบอกเลยว่ามันให้ drop อะไรบ้าง
คือมันปฏิเสธได้เอาง่ายๆตลาดเนี่ยหนีออกนอกห้องมันไปเลย
แอปเปิลทองกระจอกจัง
แล้วที่เหลือเดี๋ยวค่อยรับโทษวินัยฐานขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชาแต่ปรากฏว่าคุณไม่ไปเนี่ยคุณก็จะซวยเพราะคุณโดนหนักกว่าเดิมอีกถูกไหมฮะจะโดนดำเนินคดีตามกฎหมาย
แอป ไป แครอททองกระจอกจัง อ๋อ ครับผมเพิ่งรู้นะเนี่ย
ซึ่งเอาล่ะก็เข้าใจนะฮะนี่ยังเป็นตำรวจหนุ่มอยู่เลยอ่ะคุณผู้ชมฮะแล้ววันนี้เป็นน่าจะเป็นคนเดียวที่ออกเสียงเดินร้องไห้ออกมาเลย
มันมีบางอย่างไม่บอกด้วยเช่นแตงโมทองแล้วก็อันนี้อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็อันนี้ติดพิษนะ
ก็แสดงว่า ก็ต้องรับทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมฮะวันนี้ถ้าไปดูประมวลเริ่มทีละคนนะฮะกับในสายตาบรรดาเพื่อนฝูงคนรู้จักนายตำรวจอย่างทวีกรตำรวจหนุ่มสุดเนี่ยนะฮะที่โดนรถทัวร์นี้
เยี่ยมไปเลย ก็ วันนี้มีมอดประมาณนี้นะก็ไม่รู้จะ ลงอะไรแล้วนะก็ ต้องรอ ให้ถึงเสาร์อาทิตย์นะทุกคนก็ใกล้ถึงแล้วนะรอรับชมได้เลย
ถามว่า ในสายตา อดีตหัวหน้างานบอกคนนี้เป็นคนดีมากไม่เคยใช้ความรุนแรง
เป็นเนื้อเรื่องซีรีส์เกี่ยวกับ Mini World นะผมจะช่วยกัน
นี่เป็นอีกคนหนึ่งที่เราคุยเขาบอกเขาเป็นคนดีไม่เคยทำร้ายใครแม้กระทั่ง
สร้างบ้านกับแจมนู่นนี่นั่นนะซึ่งจะเล่นเป็นเนื้อเรื่อง
ญาติก็คือคุณบวรรัตน์บอกว่าต้อมเขาเป็นคนดี
แต่ มันเปิดไมค์ใน Mini World แล้วกัน
และที่สำคัญก็คือได้เยี่ยมเขาเขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวก็จะหาหลักทรัพย์มาประกันตัว
แต่ตอนเปิดคลิปเนี่ย ผมจะมาเปิดคนเดียวก่อนโอเคป่ะทุกคน
ส่วนคนอื่นๆนะฮะถามประมวลตรงนี้เลย
นั่นแหละนะแล้วเราค่อยมาเปิดแบบชิงชังกัน
ว่าในสายตาของบรรดาเพื่อนๆมองยังไงเมื่อวันนี้ 5 คน
ซอมบี้เป็นไรวะนะ แล้วก็นั่นแหละ
โดนจับศาลเปิดขึ้นมาเต็มจอฮะ
นะครับ
ถามว่าของถึงที่สุดเป็นยังไงบ้างพันตำรวจโทสุทัศน์
ก็รอรับชมกันได้นะตอนนี้ผมกำลัง หาอะไรรีวิวอยู่ ก็ไม่รู้จะรีวิวอะไร นะก็ถ้างั้นคลิปก็ขอจบเพียงแค่นี้แล้วกัน นะถ้าว่าผมจะเล่นเอาชีวิตรอดต่อไหมใน Minecraft ก็อาจจะพักไปก่อนนะเพราะช่วงนี้ผมยังไม่รู้เลยจะสร้างอะไร นะซึ่ง คลิปหน้าจะรีวิวอะไรผมสร้างแมปเอาไว้สำหรับ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับบายยูฮู โอ้แม่มดมาปิดคลิปนะ
เช็ดดูให้หน่อยได้
เอาละทุกคน ถ้าใครนะ งักแล้ว โอเคไปให้ creeper ดีกว่า creeper นะช่วยปิดคลิปให้เราหน่อย โอเคนะทุกคน ถ้าใครอยากเห็นคลิปเชสอีกเนี่ย ก็อย่าลืมกดกระดิ่งและอย่าลืมกดติดตามด้วยนะทุกคนตอนนี้ไปแล้วยูฮูเย่ลาก่อน